ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ มื้อนี้อึบไก่ข้าวโพดใบยี่หร่านะพี่น้องเนาะ ใส่ตะไคร้นำพี่น้องเอ้ย สมุนไพร สมุนไพร มาตรฐานพี่น้องเอ้ย จักสิแซ่บบ่แซ่บ <laughs> นะครับ เฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งกลางเว็นครับมื้อนี้ หากมาจากร้อยเอ็ด มาจากกาฬสินธุ์สารคามเนาะพี่น้อง อันนี้ใบยี่หร่านะครับ อันนี้มีไก่กับข้าวโพด อันนั้นใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย ตำเครื่องแกงนะครับ ตำใส่ก็มีพริก มีตะไคร้นะครับ กระเทียมเบิด ใส่ข้าวโพดนำพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเคี่ยวให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ อันนี้เนาะ สุกแล้วมันสุกเลยครับ ทันได้ใส่ผักนะครับ กินแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนะครับ จักโมงแล้วนี่ โอ้ สิบ่ายโมงแล้ว ผู้ข้ามาฮอดไอ้ 11 โมงครึ่งนะครับ จอดนอนพี่น้องเอ้ย จอดนอน มันครัวกะหกได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดันดังขี้มูก มันอย่าลอมรอ อย่าลอมรอ อย่าเยอะ มีแต่ฝุ่นพี่น้อง ไอ้รถแล่นหลายนะครับ มีแต่แล่นแฮงๆ บอกว่ามอไซค์ว่าปิกอัพ นั่น ว่าปุ๊บแล่นปุ๊บ เดี๋ยวผมสิสูบน้ำขึ้นมา ให้มันเปียกอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ อันนี้เฮาก็เฮ็ดไปนะครับ มันเหลือง เหลืองน้ำมันมันนะครับ พริกแหน่ละ คือว่าละ อันนี้เฮาก็ให้น้ำมันงวดลงก่อนเนาะพี่น้อง รสชาติบ่ทันได้ซิมครับ <laughs> จักสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่คิดว่าแซ่บนะครับ คันหิวนี่แซ่บครับ คันบ่หิวบ่แซ่บเด้ <laughs> ใส่ปลาแดกนำบ่เนาะพี่น้องเนาะ อึบไก่แม่งเด้อ อึบไก่ใบยี่หร่าตะไคร้นะครับ ข้าวโพดนะครับ ใส่ เอา ให้น้ำมันงวดจักหน่อยเนาะพี่น้อง ใบยี่หร่าครับ เผ็ดร้อนแรงนะครับ หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ใบยี่หร่า ยี่หร่าครับ เฮ็ดไปสำหรับพี่น้องเอ้ย บ่มีโภชนาการหยังดอก อยากกินหยังก็เฮ็ดเนาะ ใส่เข้าไปครับ เมื่อคืนนี่กินอันปิ้งปลาอยู่กาฬสินธุ์นะครับ บ้านบ่อนะครับ บ้านลุง แวะไปส่องเบิ่งนะครับ แล่นงานผ่านไปก็แวะไปส่องเพิ่นครับ ตู้หมอน ตู้หมอนครับ ลุงนะครับ เพิ่นไปได้เมียอยู่หั่นหลายสิบปีละ พอดีน้องนุ่งเขา อ้ายถ้ากินข้าวก่อนว่าซั่น โอ้ย บ่กินนะอ้าย บ่กินได้วะ บ่มาเป็นให้ภาระไผได้วะ สนอก <laughs> นะครับ ครับว่าบ่ได้กินข้าวหั่นก็นั่งคุยกับลุงแป๊บนึงนะครับ ออกมาประมาณทุ่มกว่านี่แหละ ผมไปจอด 6 โมงนะครับ ประมาณชั่วโมงนึงแหละ นั่งคุยกับเพิ่นอยู่หั่น เอานะครับ ปิดไฟ ไม่ต้องชิม คิดว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกับผมใหม่นะครับ เลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ สวัสดีครับ